เอามาฟัง case study กัน ยายทวด วงเล็บ แม่ของยายของผม เป็นคนไทยที่รักในการทำทานทำบุญ สร้างศาลา กฐินผ้าป่าทุกบุญ เป็นคนใจดียิ้มแย้ม สามีของท่าน ตาทวดเป็นเจ้าเมืองในโคราช ในสมัยนั้นฝ่ายขอมมีอำนาจมาก ลุกรานมาถึงโคราช ทั้งตาทวดและยายทวด ประชาชนก็ถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลย แต่โชคดีที่ยังไม่ทันข้ามไปฝั่งขอม ทหารไทยก็มาช่วยไว้ทัน นับตั้งแต่นั้น ท่านทั้งสองจึงตั้งรกรากถิ่นฐาน อยู่ที่อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ จนสิ้นชีวิต คุณยายของผมเป็นคนชอบทำบุญ ไปวัด ทำอาหารขนม ถวายพระเป็นประจำ จนได้แต่งงานกับอากง คุณตาของผม ซึ่งเป็นคนจีนที่มาจากเมืองจีน อากงเป็นคนที่ขยันมาก ทำมาค้าขายจนสามารถ เป็นมหาเศรษฐีของเมืองขุขันธ์ ได้ตั้งแต่อายุ30 ปี อากงเป็นคนโอบอ้อมอารีช่วยเหลือคน แต่เพราะการค้าขายคู่แข่งเยอะ ในช่วงชีวิตที่โด่งดังที่สุด ท่านก็ถูกเสกหนังเข้าท้อง
อ๋อ
ไม่ใช่เสกภาพยนตร์เข้าท้องเนอะ
อ๋อ
แผ่นหนังแผ่นหนัง จนเกิดเป็นฝีที่บั้นท้ายเต็มไปหมด
อ๋อ
ถึงขั้นนั่งไม่ได้
โอ้โห
ในที่สุดท่านก็เสียชีวิตด้วยวัยเพียง32 ปี
โอ้
โดยทิ้งสมบัติมหาศาลให้กับคุณยายของผม ซึ่งหลังจากนั้นคุณยายท่านก็นำออกทำบุญให้ทาน สร้างวัดโบสถ์วิหารสะพาน จนเสียชีวิตเมื่ออายุ80 ปี
สาธุ
อาอีหรือน้าสาวคนนี้ มีอุปนิสัยคล้ายอากง เจ้าระเบียบ รักความสามัคคี และชอบทำบุญมาก น้าสาวเสียชีวิตเมื่ออายุ68 ปี ด้วยโรคตับ ทั้งที่ไม่เคยดื่มเหล้า ตัวผมก็ได้รับการปลูกฝังในการทำบุญในพระพุทธศาสนามา จากบรรพบุรุษทุกคน ผมรักการนั่งสมาธิและรักการบวชพระมาก ผมบวชที่เมืองไทย1 ครั้ง และบวชที่อเมริกาอีก6 ครั้ง
โอสาธุ
เมื่อ32 ปีที่แล้ว ผมมาอเมริกาครั้งแรก ครั้งนั้น ผมได้พบกับหญิงชาวอเมริกันคนหนึ่ง ซึ่งต่อมาเธอก็คือภรรยาของผมนั่นเอง นอกจากเธอจะเป็นชาวอเมริกันที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้ว เธอก็ยังเป็นชาวแคทอลิกที่เคร่งศาสนามาก เธอทำงานในกลุ่มของผู้บริหารของโบสถ์ ทำกิจกรรมเผยแพร่ศาสนา และไปโบสถ์ทุกอาทิตย์ไม่เคยขาด แม้ความเชื่อเราจะแตกต่างกันมาก เรียกว่าสุดๆกันคนละขั้ว แต่นั่นก็ไม่ใช่อุปสรรคในความรักของเรา เมื่อตอนแต่งงานกัน ผมต้องไปเข้าอบรมของโบสถ์คริสต์ถึง1 เดือนเต็ม แต่ผมก็ไม่เคยคิดจะเปลี่ยนศาสนา ยังคงหนักแน่นในพระพุทธศาสนาเหมือนเดิม จนเมื่อปลายปี 37 ผมจึงได้รู้จักกับหมู่คณะครั้งแรก ที่วัดพุทธเมวูดแคลิฟอร์เนีย มาวัดครั้งแรกผมก็เหมือนได้กลับบ้านเก่า ผมสร้างองค์พระธรรมกายประจำตัวทันที10 องค์
สาธุ
และพอได้ปฏิบัติธรรมก็ยิ่งเชื่อมั่นในครูบาอาจารย์ จึงตั้งใจสร้างบารมีและทำหน้าที่ กัลยาณมิตรมาตลอด ผมเปิดบ้านตัวเองเป็นที่ปฏิบัติธรรม และให้ภรรยาลองฝึกสมาธิเป็นครั้งแรก ครั้งนั้นเธอเห็นดวงแก้วใสและรู้สึกสงบมาก แต่ถึงกระนั้นเธอก็ยังร่วมกิจกรรมของโบสถ์ตลอด แม้ในช่วงเวลาที่เราทั้งสองหยุดพักผ่อนไปเที่ยวต่างรัฐ ไกลถึง阿拉สก้าหรือต่างประเทศ แต่เธอก็จะไปหาโบสถ์คริสต์เพื่อขอเข้าสวดมนต์ แต่แล้วด้วยบุญบันดาลกฐินปี 46 นี้ ผมได้พาเธอมาร่วมงานที่เมืองไทย เธอมีโอกาสได้ฟังธรรมะจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย เธอประทับใจจนขนลุก บอกว่า ธรรมะที่หลวงพ่อของคุณพูดสอนอยู่ มันจับเข้าไปในใจ เป็นสิ่งที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังที่ไหนมาก่อน เธอตัดสินใจขึ้นปฏิบัติธรรมที่พนาวัด และได้รักษาศีล8เป็นครั้งแรกในชีวิต
สาธุ
ก็จะไปได้ยินได้ฟังที่ไหน
กราบ
<laughs> คุณยายทวดและคุณตาทวดทำกรรมใดมาจึงถูกจับเป็นเฉลย
ครับ
และต้องพลัดพรากจากญาติพี่น้อง อากงทำกรรมใดจึงถูกเสกหนังเข้าท้อง และเป็นฝีที่บั้นท้ายเสียชีวิตด้วยความทรมาน
ครับ
คุณยายทวดอากงคุณยายและอาอีอนิดา ปัจจุบันท่านอยู่ภพภูมิใด ได้รับบุญที่ผมทำอุทิศหรือไม่โดยเฉพาะบุญการสร้างอาคารภาวนาและเสาเข็มทำให้มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตในปรโลกของท่านทั้งหลายอย่างไรครับ ทั้งนั้นที่ผมและภรรยาแตกต่างในทุกๆความเชื่อ เธอชอบไปโบสถ์ ผมชอบไปบวช
ครับ
เธอแขวนไม้กางเขน ส่วนผมก็แขวนพระ แต่ทำไมเราต้องมารักและมาแต่งงานอยู่ด้วยกันมาถึง32 ปีแล้ว
โอ้
อยากรู้เหมือนกันเนาะ <laughs> อ่ะมาฝันในฝันกัน คุณตาทวด และคุณยายทวด ต้องพลัดพรากจากญาติ และถูกจับเป็นเฉลยเพราะ ชาติในอดีต คุณตาทวดและคุณยายทวดก็เคยทำอย่างนี้เหมือนกัน
อ๋อ
คือ เคยเกิดเป็นเศรษฐี ในเมืองเมืองหนึ่ง
ครับ
และกองทัพของเมืองนั้น ได้รบชนะศึก และกวาดต้อนเฉลยศึกมา
ครับ
ตัวท่านทั้งสองเป็นสามีภรรยากันในชาตินั้น ก็รู้สึกปีติยินดีด้วย
อ๋อ
จึงมีเศษกรรมให้มาถูกกวาดต้อน
ครับ
แต่ก็ไม่ได้มีกรรมถูกฆ่าหรือถูกทำร้ายให้บาดเจ็บ
โอ้
เพราะว่าเป็นเศษกรรมแค่อนุโมทนาบาปเท่านั้น
โอ้โฮ
แค่ไปแสดงความยินดี
ครับ
เห็นไหมว่า ทุกการกระทำเห็นไหม
ครับ
มันจะถูกบันทึกเก็บเอาไว้หมดความคิดคำพูดการกระทำ หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยเนี่ย
ครับ
มันถูกบันทึกหมด เหมือนเราเข้าไปในศาลเนี่ย ไม่ใช่ศาลเจ้านะ
ครับ
ไปในนั้นน่ะ ไปนั่งเป็นพยานก็ดีเนี่ย จะพยานโจทก์หรือพยานจำเลยก็ตาม
ครับ
ไม่ว่าคำพูดของอัยการหรือทนายก็ตาม
ครับ
เราจะมาพูดเล่นพูดหัวอะไรไว้เนี่ยพูดถูกจดบันทึกหมด
โอ้
ถูกบันทึกหมดทุกคำท่านผู้พิพากษา
ครับ
ท่านนั่งบนบัลลังก์ท่านก็จะบันทึกไว้หมด
ครับ
กฎแห่งกรรมนี่ก็เช่นเดียวกันแหละ จะบันทึกไว้หมดเลย
ครับ
ทางกายทางวาจาทางใจที่เราได้กระทำเอาไว้นั่นแหละ มันติดตัวไปเป็นผังสำเร็จ เสร็จโปรแกรมไปเลยนั่นแหละ อากงเป็นฝีที่บั้นท้าย และเข้าใจว่าถูกคุณไสยเสกหนังเข้าท้อง จนต้องเสียชีวิต
ครับ
ด้วยความทุกข์ทรมานเพราะ ชาติในอดีต อากงเคยเกิดเป็นเศรษฐี
ครับ
มีไร่นาสาโทมาก มีครั้งหนึ่ง มีเด็กหนุ่มเข้ามาขโมยของ ขโมยผลไม้
ครับ
และถูกจับได้ เศรษฐีจึงให้จับผูกโยง และเปิดก้นตีด้วยไม้
อ๋อ
จนก้นแตกเป็นแผลเวอะ
โอ้
ในบัตต้อมแตกไปเลย
โอ้โห
และปล่อยเด็กหนุ่มนั้นไป
ครับ
กับอีกครั้งหนึ่ง ลูกทาสในเรือน
ครับ
ของเศรษฐีนี่แหละ
ครับ
ลูกทาส
ครับ
ขณะเป็นวัยรุ่น ได้เกิดคะนองไปนั่งเล่นที่นั่งของเศรษฐี
อ๋อ
เศรษฐีเห็นเข้าก็เลยโกรธ
ครับ
เลยจับให้จับผูกโยงและเปิดก้น
อ๋อ
ตีด้วยไม้จนก้นแตกเป็นแผลเวอะปางตาย
โอ้
กับอีกกรรม ที่ตัวเองเคยสั่งให้ฆ่าสัตว์ ทำอาหารเลี้ยงแขกเรือเป็นประจำ
ครับ
จากคอกปศุสัตว์ของตัวเอง
โอ้
มี
ครับ
สองกรรมนี่เป็นหลัก
ครับ
ชาติปัจจุบันนี้จึงมีวิบากกรรมนี้แหละ สองกรรมนี้แหละ
ครับ
ที่ตีเขาที่ก้น
ครับ
กับฆ่าสัตว์
ครับ
ทำเป็นอาหารเลี้ยงแขกเหรื่อ อันนี้เป็นหลัก
ครับ
ส่วนคุณไสยเป็นแค่ผีซ้ำด้ามพลอยหรือส่วนเสริม
ครับ
ทำให้เกิดอาการดังกล่าวเสียชีวิต คือถ้าไม่มีวิบากกรรมอย่างนี้แล้วก็ คุณไสยทำอะไรไม่ได้
ครับ
แต่ถ้ามีวิบากกรรมอย่างนี้มันก็ ดูดเข้าไปเพราะฉะนั้นคุณไสยแค่เป็นส่วนน้อยนิดหนึ่ง ตามทันหรือเปล่าเนี่ย
ทานครับ
วิบากกรรมที่ตีก้นตรงนั้น กับฆ่าสัตว์ทำเป็นอาหารนั้นเป็นกรรมหลัก
ครับ
คุณไสยนี่เสริมนิดผีซ้ำดำพลอยอย่างนี้ไงแหละ ตาทวด ตายแล้วไปเกิดเป็นยักษ์ ชั้นจตุมหาราชิกา
ครับ
มีวิมานเป็นทองเพราะตอนเป็นมนุษย์ท่านเป็นคนดุ
โอ้
แต่ทำบุญไว้ในพระพุทธศาสนา
ครับ
แล้วท่านก็มีกรรมสั่งลงโทษคนเพราะว่าท่านเป็นเจ้าเมือง
ครับ
แล้วก็สั่งฆ่าคนด้วย
โอ้
แต่บุญในพระพุทธศาสนาอุ้มไว้ไม่ให้ไปอบาย
ครับ
คุณยายทวด ตายแล้วไปเกิดเป็นเทพธิดาชั้นยามา
โอ้
มีวิมานเป็นทอง
โอ้
ด้วยบุญที่ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและสร้างวัดวาอาราม
โอ้โห
คุณยาย เมื่อกี้ยายทวดนะ
ครับ
นี่คุณยาย
ครับ
ตายแล้วไปเกิดเป็นเทพธิดาชั้นยามา
โอ้
ใกล้ยายทวด
โอ้
มีวิมานเป็นทอง ด้วยบุญที่ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและสร้างวัดวาอารามเช่นเดียวกัน
สาธุ
คือทำตามมา
ครับ
บรรพบุรุษทำมาไงก็ทำอย่างนั้น
ครับ
อาอีวนิดา ตายแล้วไปอยู่ชั้นดาวดึงส์ ไปเป็นเทพธิดามีวิมานทองเฟสสอง
ครับ
ด้วยบุญที่ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเช่นเดียวกับคุณยาย
ครับ
แต่ทำกันน้อยกว่า
ครับ
ทุกท่านได้รับผลบุญทุกบุญที่อุทิศไปให้ ทำให้ท่านมีสภาพที่ดีขึ้นกว่าเดิมมาก ทั้งทิพยสมบัติและรัศมีกายที่เรืองรองสว่างเจิดจ้าจ้า ส่วนลูกทั้งสองคือเจ้าของเคส
ครับ
กับภรรยาเนี่ย เคยเป็นสามีภรรยากันในอดีต แล้วก็ได้ทำบุญนอกบุญญาเขต ในยุคที่ ไม่มีพุทธศาสนายังไม่เจอหมู่คณะ
ครับ
แล้วได้อธิษฐานว่าให้ได้มาเป็นสามีภรรยากันอีก
โอ้
ทำบุญนอกบุญญาเขตและการอธิษฐาน
ครับ
ขอให้ได้มาเป็นสามีภรรยากันอีก ต่อมา ลูกก็ได้มาเจอหมู่คณะ มีศรัทธา ได้มาบวชสร้างบารมีรวมกัน หมายความว่า ชาติ ต่อๆกันมานี่นะ
ครับ
พลัดกับภรรยาเพราะว่าต่างก็มีวิบากกันส่วนภรรยาหลังจากชาตินั้นก็พลัดพรากกันไป
โอ้
ตามกันที่ต่างคนต่างทำ
ครับ
แล้วก็ พอ จังหวะล็อกบุญมาเจอก็มาเจอกันอีกในชาตินี้
ครับ
จึงครองรักกันตามคำอธิษฐานที่ทำไว้ ในชาติที่ทำบุญนอกบุญญาเขต
ครับ
ตามทันไหมเนี่ย
ทานครับ
ส่วนภรรยาทำบุญมากับหมู่คณะน้อยชาติกว่าลูก
อ๋อ
ดังนั้นในชาตินี้ ถ้าลูกเป็นกัลยาณมิตรให้เธอ ทำให้เธอเข้าใจเรื่องความจริงของชีวิต และมาสร้างบารมีกับหมู่คณะให้เต็มที่ เหมือนอย่างที่เธอทุ่มเทให้กับศาสนาที่เธอนับถือ
ครับ
ก็จะทำให้เป็นจุดพลิกชีวิต ที่จะเดินทางสร้างบารมีไปสู่ที่สุดแห่งธรรม โดยไม่พลัดพรากจากกันกับหมู่คณะอีกจ้า
สาธ
นี่ก็เป็น
ุ
case study ย่อๆสำหรับ คืนนี้